โอ้ สว่างอยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มาลองทดสอบไฟกันครับว่า ไอ้ไฟหน้าที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย มันจะสว่างสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าบอกก่อนว่า มุมของไฟหน้าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้แต่งเลยนะว่าไม่ได้ปรับเลยนะว่าให้มันแบบเชิดหรือว่าก้มแค่ไหน นะครับ แต่จากที่สังเกตดูเมื่อกี้คือผมว่ามันเหลือเฟือนะ เอาจริงๆ เหลือๆสำหรับไฟหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับกันอีกทีนึง เพราะยังไงมันก็ปรับง่ายอยู่แล้วสำหรับไฟหน้าแบบนี้นะ มันเป็นแค่มุมธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ยากอะไร วันนี้จะ วิ่งไป ด้วยเกียร์สองล้วนๆนะครับ เพราะว่าเอ่อผมจะมีไปทดสอบไอ้ ความเร็วแบบเกียร์สองแล้วก็ วิ่งโดยระยะทางที่แบบ เอาให้มันหมดให้ได้อะแต่ไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือเปล่านะ ผมไม่รู้เหมือนกัน นะครับวันนี้เลยออกมาแต่เช้าเลยนะตีห้ากว่าๆเนี่ยนะแล้วก็ จะมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะพยายามวิ่งให้หมด แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดหมดนะกะว่าให้เหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วแบตเตอรี่เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ไม่ควรจะใช้หมดนะ คือ แบตเตอรี่พวกนี้จริงๆมันจะมีค่าที่เขาเรียกว่า ดี โอ ดี นะก็คือแบบ แบตเตอรี่ที่คายประจุ แล้ว ไม่ทำให้เกิดความเสื่อมถอยของตัวแบตเตอรี่จนเกินไปนะครับ อย่างพวกแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนี่ย เอ่อ ดี โอ ดี ก็จะอยู่สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง เอ่อเหมือนแบตเตอรี่รถยนต์อย่างเงี้ย พวกกระบะอย่างเงี้ยแปดสิบ แปดสิบแอมป์ ถามว่าจริงๆเวลาเราเอาแบตเตอรี่ แปดสิบ แอมป์ของรถยนต์เนี่ยไปคายประจุใช้งานโดยที่ไม่ได้ชาร์จอะไรเลย แล้วใช้ไปเลยจนกระทั่งแบบหมดเลยเนี่ย ให้หมด แปดสิบ แอมป์เลยเนี่ยมันส่งผลกับแบตเตอรี่ไหมก็บอกเลยว่าส่งนะ มันทำให้แบตเตอรี่เสียนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆแล้วถ้าบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดสำหรับตัว แปดสิบ แอมป์ก็เท่าว่าเราใช้จริงๆได้แค่ สี่สิบ แอมป์เท่านั้นเอง นะครับก็เหมือนกันแหละ ทุกอย่างมีเรื่องของ ดี โอ ดี ทั้งนั้นสำหรับแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับตัวลิเธียมก็แบบเดียวกัน เวลาที่เราซื้อผมถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าให้เราเผื่อไว้ครับ เผื่อในส่วนของตัว แบตเตอรี่ความจุที่ซื้อด้วยนะครับอย่าแบบซื้อพอดีว่าเราขี่ วันหนึ่งสมมุติร้อยโลเราก็เลยซื้อไซส์ L อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไซส์ M อย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ เพราะถ้าเราขี่จนหมดเลยเนี่ยแบตมันเสื่อมนะ ทำบ่อยๆมันก็เสื่อมเร็วเหมือนอย่างที่หลายๆคนบอกเอ๊ะทำไมแบตเตอรี่แบบไม่ถึงปีไปซะแล้ว นะครับก็คือใช้มันจนเค้นมันจนถึงจุด สุดท้ายของมันเลยอ่ะ มันก็พังครับบอกได้คำเดียวเพราะฉะนั้นไม่ควรครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเอ้ยพิสัยของการใช้งานแบบ เอ่อ ไซส์แบบ จะใช้กับแบตเตอรี่เนี่ยให้ดูด้วยครับว่าให้เราต้องเผื่อและอีกอย่างนึงคือเวลาที่ในอนาคตพอแบตเตอรี่มันเริ่มใช้งานแล้วเริ่มเสื่อมเนี่ย เรายังเหลือ buffer ก็คือเราเหลือระยะทาง ให้ตัวแบตเตอรี่ที่เราซื้อมาเผื่อเนี่ย ไปได้ต่ออีกนะครับเพราะว่าอนาคตคือถ้าเราแบบต้องไปเปลี่ยนแบตเลยมันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อแบบแบตมาเผื่ออย่างเงี้ย มันก็สามารถใช้งานได้นานหลายปีนะครับเหมือนเทสลา อายุแบตใช้งานตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยสิบปีเกินมาแล้วเนี่ยถามว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมใช้ได้นะครับแค่ว่าเซลล์แบตเตอรี่มันเสื่อมลงระยะทางมันหายไปแค่นั้นเองนะครับประมาณนั้น ก็ที่พูดมาก็คืออยากจะพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆฟังเพราะเห็นมีคนถามเข้ามาส่วนของแบตเตอรี่กับผมอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ อย่างที่บอกจะมา test เรื่องไฟหน้านะ เดี๋ยวผมหาจังหวะเหมาะๆ test ก่อนเปิดไฟหน้าแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวโดนคนเขาด่าเอา นะครับเดี๋ยวหาจังหวะเหมาะๆกัน แล้วเดี๋ยวไป test กัน นะประมาณนั้น ไม่รู้เบื่อกันหรือยังนะฟังผมพล่ามพูดไปเรื่อย นะครับบางคนก็บอกโอเคนะแต่บางคนอาจจะเบื่อก็ได้นะ ก็ทำมาจนถึงอะไรอะ episode เท่าไหร่แล้วเนี่ย episode สิบสองแล้วปะ อันนี้ก็เป็น episode สิบสองนะครับ ไว้ จะรีวิววิธีการถอดผ้าเบรกมาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับว่า ถอด maintenance ยากหรือว่าง่ายยังไงนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากนะเอาจริงๆมีแค่หกเหลี่ยม นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีตัวประแจปักตายนิดนึงเพื่อใช้ในการถอดตัวปั๊มเบรก ออกนะครับประมาณนั้นไม่ได้ไม่ได้ยากอะเอาจริงๆ อ่ะเดี๋ยวลองกันดีกว่า อ่ะไฟสูงดูเลยนะสาดเลยนะนี่ โอ้ยเห็นป้ายปะ นี่เห็นนะ เห็นป้ายทางปะโอ้ยใช้ได้แล้วแค่นี้ ตอบโจทย์แล้ว เหลือๆเลยอย่างเงี้ย อ่ะดูป้ายดูป้ายข้างหน้านะโอ้โหเป็นไง ใช้ได้ครับ บอกเลย ถ้าแบบนี้ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าพอใจแล้วนะสำหรับผมนะ โอ้แม่ง รถข้างหลังมาไฟเดียวเว้ย บอกบอกให้คำเดียวไฟบอดไปข้างหนึ่งผมนึกว่ามอไซค์เว้ย เออนี่อันหนึ่งเหมือนกันนะอันตรายเหมือนกันนะ เราขี่มานึกว่ามอไซค์แล้วก็จะเปิดขวามองดีๆเอ้ารถยนต์นี่หว่า แหง ก็ ไว้ผมจะมีทำ episode สิบสาม ต่อนะ ก็คือ ไปตะเอียตรุษจีนให้อาอีผมนะครับ แถวฝั่งธนนะราชบูรณะ ขี่จาก นนทบุรีนนทบุรีนะครับ ไป ไปราชบูรณะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง นะระยะทางไปกลับเนี่ย เท่าที่ผมดูจาก จี พี เอส ไว้เนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่ากิโลนะแปดสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็ กะจะว่าไม่ชาร์จเลย ขี่ไปทีเดียวเลยไม่ชาร์จ ดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วง แบตจะหมดก่อนหรือเปล่าก็ถือว่า วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้มาลองก่อนด้วยนะ ก็อย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับว่าไฟหน้าเนี่ย สว่างเลยสำหรับไฟสูงที่ทำเข้ามาแล้วก็ เราจะเห็นเลยครับว่าตัวป้ายบอกทางเนี่ยสว่างขึ้นมาชัดเจนนะเทียบจากคราวก่อนที่เราใช้ไฟสูงธรรมดาของของรถเดิมๆเนี่ยมันไม่เห็นเลยนะ วันนี้นี่คือแบบชัดเจนครับ ชัดเจน ตอบโจทย์เลยทีเดียว ตอนนี้ใช้เกียร์สองนะครับบิดหมดปอกความเร็ว จี พี เอส ฟ้องอยู่ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับหน้าไมล์ฟ้อง เจ็ดสิบสอง ดิฟกันอยู่ สิบ ถามว่าจริงๆแล้วมันไปเทียบกับพวกมอเตอร์ไซค์เล็กๆเนี่ยพวกล้อเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันเหมือนกันไหมผมว่ามันเหมือนกันเลยนะไม่ได้ต่างเลยนะจริงๆเหมือนกันเป๊ะๆเลย ไม่ต่างเลย ก็ ถือว่าเป็นการทดสอบไฟหน้าให้ดูกันครับว่าไฟหน้าที่ผมใส่เข้าไปไฟสูงนั้นมันสว่างแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะกับเงินที่เราจ่ายไปไม่แพงนะ ผม จ่ายไปค่าสปอตไลท์อยู่สามร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ สวิตช์ของตัวทำไฟเพิ่มเนี่ยอีก รวมส่งแล้วประมาณเก้าสิบบาท แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ก็ไม่มีแล้วนะที่เหลือก็คืองานช่างครับ แค่นั้นเองเราก็ได้ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะว่าผมขันตัว ชิวหน้าชิวเนี้ยแตก นะครับ คือ ทำมากไปหน่อย นะประมาณนั้นเวลาเพื่อนๆทำก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าพลาสติกมันเหมือนกับไม่ใช่พลาสติกเหนียว เอ บี เอส อ่ะขันปั๊บแตกเลยเล่นขันแรงไปหน่อยนะครับ ตอนนี้จริงๆผมก็ไปซื้อตัวชิวหน้ามาแล้ว ชิวใหม่ไปเอาของ เอ่อ Aerox มานะครับ Yamaha Aerox ซื้อมาร้อยกว่าบาท เป็นชิวสี smoke นะครับแล้วก็ความสูงก็สูงกว่าเดิมนิดหน่อย นะครับไว้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงแล้วกันยังไงคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูอีกทีนะ โอ้โหเป็นไงชัดไหม ได้อยู่นะนี่ขนาดไฟเหลืองนี่มันส่องถนนคือแบบว่าสว่างมากนะ ก็ยังเห็นเลย ก็ ถือว่าโอเคครับ ฝากไว้แล้วกันครับเพื่อนๆ ดูคลิปนี้แล้วยังไงถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชม ซี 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 พูดผิดอีก <laughs> ติดตามรับชม Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ